อยากเจ็บก็อย่าสุข เมื่อไหร่ที่คุณสุขคุณเตรียมตัวไปได้เลยว่าวันหนึ่งคุณจะเจ็บเพราะมันเจ็บจากอะไรในความเป็นชีวิตผมว่า เจ็บเพราะถูกพรากใช่ไหม เจ็บเพราะจาก หลักๆมันจะอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่า ไม่มีการพบครั้งใด ไม่จบลงด้วยการพรากจาก การจากมีสองอย่างคือ จากเป็นกับจากตาย ในสภาวะของปัจจุบันของเราเนี่ยนะมีคนรักแล้วคนรักก็จากไปก็ แล้วไงอ่ะ เป็นโอกาสที่ดีที่หาคนใหม่มันถ้าคิดได้อย่างนี้ก็โอเคใช่ไหม มีหลายประโยคที่เขาขึ้นอยู่ในหนังสือเล่มนี้ที่บอกว่าการตัดใจยากกว่าการพยายาม เรามีพื้นฐานทางด้านภาษาไทยคิดกับประโยคนี้ให้ดีนะฮะ สมมุติว่า เราจะตัดใจที่จะไม่เรียนต่อ มันยากหรือจะพยายามเรียนต่อแต่ถึงสุดว่าเอาที่มันอยู่ใกล้ตัวคุณที่สุดการตัดใจที่จะไม่รัก หรือพยายามที่จะ ไม่รัก ผมว่าไม่ว่าจะอย่างไรมันก็เป็นความรู้สึกที่มันอดอวนแล้วมันก็เจ็บอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นเองนะครับ เมื่อเช้ามานั่งที่นี่ตั้งนานแล้วก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะเราอยากจะเล่าถึงอะไร บ้างในความเป็นชีวิตในความเป็นหนังสือเล่มนี้ผมว่าเดี๋ยวบรรดาคนที่อยู่ในวัยเดียวกับคุณเนี่ยทั้งหลายเนี่ยก็คงจะขึ้นมาพูดแต่ในฐานะอยู่ในวัยที่มันผ่านในตรงนี้มามากเนี่ยก็อยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะอย่างไรนะความเจ็บ คือครูที่ดีที่สุดของชีวิตนะ มนุษย์จะไม่เห็นค่าถ้าไม่มีสิ่งตรงข้ามเข้ามาเปลี่ยนนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามทีที่คุณอยู่กับสภาวะของความสุขก็คือเกิดมาพ่อก็ขับรถมาส่งเลย โรงเรียนนะฮะถึงเวลาก็ได้สตางค์ตอนนี้ คุณอยากได้ iPad หรือ iPhone หรืออยากได้สองอย่างไม่ได้แล้วเจ็บไหม ได้แล้วเอาไปทำอะไรเล่นเกม แล้วก็เอามาคือผมเห็นคนถ่ายรูปอะใช้ iPhone ถ่ายก็น่ารักดีแต่วันหนึ่งขึ้นรถไฟฟ้า แล้วก็เห็นคนวัยเดียวกับผมนะ นั่งอยู่ที่รถไฟฟ้าแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาแล้วมือซ้ายถือมือถือมือขวาแว่นขยาย ลองดูแล้วก็ ผมเองแล้วว่าผมถึงวัยที่ผมจะต้องเรียนรู้เทคโนโลยีบ้างแล้วเพราะผมเกิดในยุคอนาล็อกใช่ไหมฮะยุคนี้เป็นยุคดิจิตอล ยุคดิจิตอลมันให้อะไรบ้างกับความเป็นชีวิตมันให้อะไรบ้างกับการบำบัดความเจ็บหรือเปล่า ชีวิตอยู่ในมหาวิทยาลัยคือชีวิตที่คุณมีเพื่อนที่คุณเห็นหน้า แต่ในสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กคุณจะมีคนรู้จักที่คุณไม่เคยรู้จัก ชีวิตมันต้องเลือกต้องแยกแยะให้ดีนะฮะใครถึงที่สุดแล้วใครเนี่ย คือคนที่สามารถที่จะโอบกอดเราปลุกปลอบเราได้อย่างที่แท้จริง นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าความสุขหรือความทุกข์ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามทีเนี่ยให้มองสภาวะของมัน อยู่ตรงกลางเท่านั้นเองนะครับ ถึงที่สุดแล้วผมก็คงจะต้องใช้เวลา สั้นๆตรงนี้ที่จะกล่าวขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผมว่าในความเป็นชีวิตของคนเรา ไม่มีใครครับที่ไม่เจ็บ แต่ในความเป็นชีวิตของเรา จะมีใครสักกี่คนที่สามารถจะ ใช้ความเจ็บนั้นให้เป็นประโยชน์กับชีวิตได้ และผมหวังว่าเวลาที่จะเกิดขึ้นณต่อไปนี้เนี่ยจะช่วยให้ทุกท่านสามารถที่จะใช้สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเจ็บปวดเนี่ยเป็นพลังและก็สร้างชีวิต ผมเชื่อว่าผมเองวันนี้ มีวันนี้ได้เพราะผมเรียนรู้ที่จะใช้ความเจ็บปวดมาเป็นด้านผลักของชีวิตทุกอย่างมันจะ balance กันเสมอเมื่อไหร่ที่คุณสุขมากๆไอ้ด้านของชีวิตมันจะลงแล้วความสุขความทุกข์มันจะขึ้นนะฮะวิธีที่ดีที่สุดก็คือไม่ต้องสุขมากแล้วก็ไม่ต้องทุกข์มากมัชฌิมาสัมปทาไปตรงกลางอะไรตรงนั้นนะคือสิ่งที่ดีที่สุดครับวันนี้ก็คงจะเท่านี้แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านและเข้าสู่ช่วงต่อไปขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ฉ่ำนะคะสำหรับการกล่าวเปิดที่เจ็บปวดแล้วก็รุนแรงหนักแน่นกินใจมากๆเลยนะคะก็ ต่อไปนะคะเราจะเข้าสู่ช่วงเสวนาแล้วนะคะพร้อมไหมคะ ขอเสียงหน่อยค่ะพร้อมไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่จัดเก้าอี้นิดนึงนะคะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะมาพบกับวิทยากรของเราเลยค่ะท่านแรกค่ะ เป็นผู้ปลุกปั้นนะคะหนังสือเล่มนี้ค่ะหนังสือเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดนะคะคุณก๊อฟค่ะอนุรักษ์ซาเสียงค่ะ
สวัสดีครับกอล์ฟสปริงบุ๊กนะครับ สวัสดีครับ เป็นบรรณาธิการนะครับ
ค่ะแล้วก็ท่านต่อมาค่ะพี่วิทย์บอยค่ะเป็นนักเขียนของสปริงบุ๊กอีกเช่นเดียวกันนะคะเคยเขียนหนังสือกับเรานะคะชื่อว่าอ่านนอกเวลานะคะใครเคยอ่านบ้างคะยกมือหน่อยค่ะ เย้สูงๆเลยค่ะ ค่ะขอเชิญพี่บอยค่ะ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะน้องภูมิค่ะจากวงคิกคิกของเรานะคะตอนนี้ก็กำลังมีผลงานอยู่นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะสำหรับการมาเสวนาในครั้งนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเริ่มจากคำถามแรกก่อนเลยค่ะพี่ก๊อฟคะ
ครับ ครับ
ทำไม เพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดคะ
ครับ
มันมีฮอร์โมนหรือมันมี เลือดเดือดอะไรข้างในจิตใจเราที่มันพุ่งพล่านมันทำให้เราเจ็บปวดบ้างคะพี่ก๊อฟ
ครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ อาจารย์ คณะอาจารย์นะครับ แล้วก็น้องๆที่มาฟังกิจกรรมวันนี้นะครับ สำหรับคำถามแรกก็คือทำไมวัยรุ่นถึงเจ็บปวดนะครับ
ค่ะ ใช่
จริงๆ concept จากหนังสือในหนังสือเล่มนี้นะครับ มันพูดถึง วัยนี้ครับ มันเป็นวัยที่ เป็นจุดปะทะของวัยรุ่นแล้วก็วัยการเป็นผู้ใหญ่ น้องๆทุกคนก็คือช่วงวัยของการเป็นคนหนุ่มสาว
อืม
ซึ่งช่วงนี้ครับมันเป็นช่วงเวลาที่สดใสผลิบานที่สุด เป็นช่วงที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิต ผู้ใหญ่ทุกคนมองกลับมาจะเห็นว่ามันเป็นช่วงที่ดีมาก แต่ว่าในขณะที่เป็นช่วงดีมากนะครับ ครึ่งหนึ่งมันกลับ มีความไม่รู้ครับ มีความฉันไม่รู้จะไปยังไงต่อ ฉันไม่รู้จะเป็นอะไร
ใช่
ก็คือทางเลือกมันเยอะ
อืม
มันเลยเกิดความสับสน
อืม อืม
ทีนี้พอไปทำอะไรสักอย่างที่เราคิดว่าน่าจะใช่ พอไปทำปุ๊บอกหักหรือยังไงมันก็เกิดอาการเจ็บครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันผิด
ค่ะ
แต่สุดท้ายพอเจ็บไปสัก 2-3 ครั้งมันจะเข็ด พอเข็ดกลายเป็นไม่กล้าทดลอง
ค่ะ นั่นน่ะสิ
กลายเป็นผู้ใหญ่ที่จะไม่ได้ทดลอง ซึ่ง มันจะไปเจ็บตอนเป็นผู้ใหญ่อีกครั้งนึงครับ มีผู้ใหญ่ที่หลายคนที่มองกลับมาเขาบอกว่าเอ้ยฉันน่าจะเสี่ยงมากกว่านี้หน่อย ตอนที่เป็นสมัยเรียนมหาลัยหรือตอนเป็นคนหนุ่มสาว
ค่ะ
แต่เพราะไอ้ความที่ไปลองด้วยความไม่รู้ มันก็เลยเจ็บและเข็ด ดังนั้นวิธีแก้คือต้องลองมากขึ้นครับ
อืม แน่นอนช่วงวัยรุ่นวัยเนี้ยมันจะมีทางให้เราเลือกเดินเยอะแยะมากมายเราต้องเจอทางแยกเยอะมากๆมันก็จะเจอทั้งทางที่ดี
ครับ
ทางที่เลวทางที่เราชอบหรือทางที่เราไม่ชอบ
ครับ
จะทำยังไงดีคะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราเดินไปทางนั้นแล้วเราหลงทาง เราจะบูสต์ตัวเองกระตุ้นตัวเองให้กลับมายังไงคะไม่ให้เจ็บปวด พี่บอยเริ่มต้นที่พี่บอยก่อน
ยก อ่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับดีก่อนอื่นก็บอกครับดีใจก็ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ด้วยนะครับเรียนปริญญาเอกอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
ใช่
จริงๆจบแล้วครับรับปริญญาเดือนสิงหาเนี่ยนะครับก็ ดีใจนะครับที่ได้กลับมา ก็ คำถามอะไรนะครับ
ก็คือ ค่ะก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องเจอทางแยกมันจะมีทั้งทางที่ดีทางที่ไม่ดีถ้าเราเดินไปแล้วเราเกิดหลงทางแล้วค่ะพี่บอยทำยังไงดีเรา จะบูสต์ตัวเองขึ้นมาอีกได้ยังไงคะ
ครับจริงๆเรื่องหลงทางมันเป็นเรื่องปกตินะครับคือ เวลาเราทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะมีการคาดเดาผลไว้ล่วงหน้า ไอ้สิ่งที่เราคาดเดาเนี่ยมันก็คือคาดเดาจากประสบการณ์เราเองนั่นเองครับว่าผลมันควรจะเป็นยังไงถ้าเรามีประสบการณ์น้อยการคาดเดาเราก็อาจจะผิด
อืม
แต่ถ้าเรามีประสบการณ์มาก โอกาสที่การคาดเดามันจะถูกเนี่ยมันก็มีเยอะ เคยมีนักศึกษานะครับที่เนี่ยแหละครับมาถามผมว่า พี่ครับเราจะเจอทางเลือกตัวเราได้ยังไงครับ
ค่ะ
ก็คือที่แนะนำน้องไปคราวที่แล้วก็คืออันที่หนึ่งนะครับเราต้องเป็นคนอ่านเยอะๆอ่านเยอะๆอ่านแหละอ่านอะไรก็อ่านไปเถอะครับอ่านเยอะๆอันที่สองเดินทางเยอะๆเดินทางนะครับ คือลองไปเที่ยวดูลองเที่ยวคนเดียวบ้างต่างจังหวัดลองไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวบ้างและอันที่สามอะไรครับ
มีคำถามค่ะถ้าตังค์ไม่มีล่ะคะพี่
ตังไม่มีก็
ไปเที่ยวต่างจังหวัดไม่ได้
โบกรถครับสมัย
โบกรถ
พี่อยู่ป.ตรีพี่โบกรถไปถึง แม่ฮ่องสอนนะครับไปตั้งแต่ปายยังไม่มีตู้ ATM อ่ะมันมีแต่ประตูเปิดประตูเข้าไปมันมีแต่ปูนนะครับไม่มี ATM แต่มีป้าย
อืม
ATM อะไรเงี้ย
ค่ะ
มีอะไรบ้างนะอ่านเยอะๆเที่ยวเยอะๆท่องเที่ยวเยอะๆและสุดท้ายคือทำเยอะๆครับ
ท่องเที่ยวเยอะ
เวลาเราทำ3อย่างเนี้ยแล้ววันหนึ่งมันจะบอกเราเองว่าเราควรจะเลือกเส้นทางไหนนะครับ
ๆค่ะต่อมาค่ะน้องภูมิ ทำยังไงดีคะถ้าเกิดวันหนึ่งเราไปเจอทางแยกแล้ว เราหลงไป